Welcome back to LWC Super Champ live from Lumpini Muay Thai Arena เดินกันต่อนะครับ LWC Super Champ Super Fight ครับในพิกัด 118 ปอนด์คู่ที่ 3 ของรายการครับนักชกจากระยองวันนี้ต้อนรับนักชกจากอุบลราชธานีนั่นเองและอย่าลืมนะครับยังมีโบนัสมอบให้สำหรับใครที่น็อกคู่ต่อสู้ด้วยก้านคอขอรอยศอกกลับครับแอนเดอร์เซนมอบให้ 10,000 บาทนะครับและน็อกด้วยจระเข้ฟาดหางรับไปเลย 30,000 บาทนะครับ This is the third bout of tonight Thailand versus Thailand มุมน้ำเงินครับนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะครับขุนพลเรียกได้ว่าเป็นขุนพลจากที่ราบสูงอีกหนึ่งคนด้วยกันนะครับ Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from อุบลราชธานี Thailand เพชรปรีชา ส.การไฟฟ้า อายุ 19 ปีครับ 163 เซนติเมตร น้ำหนักชั่งไปแล้วเรียบร้อย 118 ปอนด์ อายุน้อยกว่ามุมแดงครับมวยห้าวสายลุยอึดถึกทน เพชรปรีชา ส.การไฟฟ้า เอาละครับนี่คือหนึ่งสนามมวยที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับมาดูซิว่ามุมแดง จะชนะมุมน้ำเงินได้หรือเปล่า มุมแดงครับอายุ 25 ปีมวยเก่ามากประสบการณ์นะครับแน่นอนครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายพยัคฆ์อรุณนั่นเองนะครับ Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from ระยอง Thailand ก้องบูรพาทิพย์ท่าไม้ อายุ 25 ปีครับเบญจเพสพอดี ปรบมือต้อนรับมุมแดง ก้องบูรพาทิพย์ท่าไม้ ซุปเปอร์ไฟคู่ที่ 318 ปอนด์ครับและผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการอนุกูลตามศรีรำ
มาถึงคู่ที่ 3 นะครับ โอ้ก็ถือว่าน่าดูมากๆอีกเช่นกันนะครับ ในพิกัด 118 ปอนด์ครับ ไทยเจอไทยครับ ก้องบูรพาทิพย์ท่าไม้พบกับเพชรปรีชาสอการไฟฟ้าครับ
โอ้น่าติดตามครับคู่นี้ดูจากชื่อแล้วนี่ แม่ระดับตัวท็อปมาเจอกันเลยครับ ไปดูข้อมูลของทั้งคู่หน่อยครับคู่ที่3วันนี้ครับ มุมแดงก็คือก้องบูรพาทิพย์ท่าไม้ครับ ลูกศิษย์ของนามาศครับสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับลูกศิษย์ของ ก้องธรณีพยัคฆ์อรุณครับวันนี้มาเยือนที่ลุมพินีมวยไทยอารีนาครับ25 ปีครับจากอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง สูง162เซนติเมตรครับ โอ้สถิตินี่รวมๆ100ไฟที่จำได้นะ ชนะ75แพ้21เสมอ4ครับ ผลงานล่าสุดนี่แพ้ให้กับรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่สายทองครับที่เวทีมวยรังสิต ประเภทเล็กพริกขี้หนูหนักแรงทุกลูกนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้าย แม่วันนี้เดี๋ยวมาดูครับว่ามีนับมีน็อกหรือเปล่านะครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับธรรมดาที่ไหนเลยครับคนนี้เพชรปรีชาส.การไฟฟ้าครับ19 ปีจากเขมราชอุบลราชธานี163เซนติเมตรครับส่วนสูงของเขาก็สูงกว่าก้องบูรพาแค่1เซนเท่านั้น60 ครั้งชนะ45แพ้15 ครั้งนะครับ ผลงานล่าสุดชนะเพชรแฟร์เทคที่สนามมวย เวทีลุมพินีแห่งนี้ครับ ดูรูปร่างครับไม่ได้ต่างกันนะครับแต่ว่าก้องบูรพานี่อายุจะมากกว่า6 ปี ก็ซ้ายเจอซ้ายครับคู่นี้หนักๆแรงๆทั้งคู่ครับ
เดี๋ยวมาดูครับว่าใครจะสามารถซิลรางวัลพิเศษของ แอนเดอร์ซินนะครับโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดได้นะครับเพราะว่าเขามีแจกนะครับในการใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยน็อกคู่ต่อสู้นะครับรางวัลเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับถ้าทำแล้วน็อกนะครับแอนเดอร์ซินมอบให้ 10,000 บาทถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางน็อกแอนเดอร์ซินมอบให้ 30,000 บาทครับ สายมือครับมุมแดงครับก้องบูรพานี้เขาบอกว่าเป็นส่วนผสมมันลงตัวครับ ของพี่มาศกับพี่ชาตินะครับพี่มาศสามารถพยัคฆ์อรุณแล้วก็พี่ชาติก้องธรณีพยัคฆ์อรุณนะครับ วันนี้เจอกับมวยดาวรุ่งฟอร์มสดเช่นกันนะครับก็คือเพชรปรีชาส.การไฟฟ้า ยกแรกเริ่มเลยครับ ต่อยลำตัวก่อนเลยครับก้องบูรพาครับ ซ้ายเจอซ้ายนะครับคุณหนุ่ยครับ
นั่นแหละครับขยับเปิดเกมแล้วครับโอ้โหมาเป็นชุดเลยครับ อย่างที่บอกครับหนักแรงทุกลูกครับตัดลำตัวแล้วขึ้นบนโอ้นี่แกรีบธุระมีธุระไปไหนหรือเปล่าครับ โอ้โหเปิดฉากมาแกปรีเข้าหาเลยครับหนักๆเน้นๆตัดลำตัวอ้าวเพชรปรีชาว่ายังไงครับอย่ายืนนิ่งต้องโต้ด้วยนะครับ แม่รับก่อนเจ็บก่อนเผลอๆอาจจะโดนน็อกก่อนก็เป็นไปได้
ก็อยากจะเอาไปเป็นของขวัญวันเกิดให้กับหัวหน้าคณะนะครับพี่มาศครับเพิ่งผ่านมาครับ5 ธันวาคมครับ แหม่เลยเร่งเลยนะครับก้องบูรพาครับ ตอนนี้ตั้งหลักตั้งลำได้เลยครับเพชรปรีชาครับ
แหมก็มานิ่ง พอตัวครับไม่ตกใจครับ รอบวกรอโต้เน้นๆแข้งมาจังหวะวงในครับ ตั้งแขนเอาไว้ครับ ถ้าแบบนี้ กรรมการบอกแยกดีกว่า ขยับครับ ขยับเข้าไป ตัดลำตัวครับเพชรปรีชา จริงๆอาวุธของเพชรปรีชาก็แม่นๆคมๆเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นต่อยซ้ายแล้วก็ศอกครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นครับ เป็นการนี่โอ้ยก้านคอครับแต่ว่าแม่ต้องชมครับจังหวะนี้ ก้องบูรพายังไม่ทันครับ
ดูแล้วนี่ลักษณะรูปมวยอาวุธนี่ใกล้เคียงกันแล้วครับอยู่ที่จังหวะแล้วล่ะครับ เก่งด้วยกันทั้งคู่ซ้ายจัดด้วยกันทั้งคู่ต่อยลำตัวโอ้โหขึ้นหน้าครับก้องบูรพาเร็วจริงๆ กอดไว้ครับ กรรมการแยกออกมา
ขยับเดินต่อครับขยับเข้าไป ยังติดบังอยู่ครับซ้ายของเพชรปรีชา ก้องบูรพาเน้นหมัดเหมือนเดิมแล้วครับ หาช่องหาจังหวะเข้าไปต่อยครับ ดูว่าจะ ต่อยโดนไม่โดนครับยังไม่โดนครับชุดนี้วนออกมาครับเพชรปรีชา นี่ฮะเริ่มมีโต้แล้วครับกับปั้นซ้าย
โอ้แกมาแบบนิ่งๆจริงๆครับเพชรปรีชาครับ ในขณะที่ก้องบูรพานี่ร้อนแรงเหลือเกินครับ เป็นฝ่ายปรีขยับเข้าหาครับ ซ้ายเตรียมออกครับหวดไปครับพับนอกโอ้แล้วแข้งซ้ายครับเพชรปรีชานี่เตะสูงจริงๆครับกาขวาก้องบูรพานี่หล่นไม่ได้เลย หล่นนี่มีสิทธิ์หลับครับเอาโอ้โหบวกศอกคนละที โอ้โดนครับโดนนะครับ
นั่นแหละครับ ก็มีทีเด็ดเหมือนกันครับเพชรปรีชาอย่างที่บอกครับอยู่ที่ศอกครับ อยู่ที่ว่าจะได้จังหวะหรือเปล่าครับหมัดชุดของก้องบูรพาก็ยังหวังผลได้อยู่ครับ อยู่ที่จังหวะครับว่าใครจะแม่นกว่าเท่านั้นเองครับ อาวุธนี่มีประสิทธิภาพทั้งคู่อยู่แล้ว
โอ้ถือว่าเอาของดีมาให้ดูเลยนะครับคู่นี้ พยายามจะออกซ้ายนะครับก้องบูรพาครับยังไม่มีจังหวะครับปรีเข้าหาอ้าวมีขยับหลอกครับโอ้ต่อยซ้ายเข้าไปเต็มๆเพชรปรีชา ขวางหน้าไว้บีบตีได้ไหมยังไม่ได้ครับโอ้ป้องกันตัวถือว่าดีนะครับก้องบูรพาครับวงใน
ปลายยกครับ หมดยกครับเดี๋ยวมามันกันต่อยกหน้า
ความเดือดเพิ่งจะเริ่มนะครับคู่นี้ครับ ยกแรกนี่ถือว่าอุ่นเครื่องครับของจริงอยู่ที่2กับ3นี่แหละครับ ก้องบูรพาทิพย์ท่าไม้กับเพชรปรีชาส.การไฟฟ้าครับ ไปดูไฮไลท์กันครับในช่วงต้นยกนะครับก้องบูรพาเป็นฝ่ายเปิดเกมก่อนนะครับแต่ว่าเพชรปรีชานี่ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าแข้งขวาหน้านี้เขาเตะได้สูงจริงๆนี่ขยับหล่อนะครับโอ้โหแข้งซ้ายนี่เตะสูงแต่ว่าลูกนี้หล่อเลยครับสปอร์ตแมนครับยังไว้ทัน นี่มีฮุกขวานะครับก้องบูรพา ขยับมานี่เจอศอกนะครับศอกของเพชรปรีชาครับ เป็นอาวุธลับ แหมขยับหล่อแล้วก็ต่อยซ้ายนะครับ
แม่จากที่ ก็ เหมือนจะเป็นเกมสั้นในตอนแรกครับไปไปมาๆนี่แม่ต้องลุ้นกันยาวๆซะแล้วครับ เพราะว่าเพชรปรีชาเองก็ตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่นนะครับ มีโต้มีเถียงแบบแม่นๆเหมือนกัน แต่ลูกหนักนี่ต้องยกให้ก้องบูรพาครับมาแล้วครับยกที่2ครับขยับลุยต่อ ยังคงเน้นหมัดเหมือนเดิมครับก้องบูรพา สับขาครับ แล้วก็หวดแข้งขวาไปอีกทีหนึ่ง วงในครับเพชรปรีชาไล่แขนขวางหน้าไว้ครับแต่ก็ออกอาวุธไม่ได้ถนัดเท่าไหร่
โอ้กินลำบากครับกินในก้องบูรพาลำบากเหมือนกันนะครับเพชรปรีชาครับนี่แหละครับทีเด็ดอยู่ที่แข้งซ้ายเลยครับเพชรปรีชาครับออกหนักออกแรงครับเตะได้สูงซะด้วย เอาละครับขวาหน้ามาครับเอาขวาคืน เริ่มจะไล่บี้ไล่บทแล้วนะครับก้องบูรพาครับต่อยซ้ายครับที่หน้าอก โอ้โหขวาไม่โดน ก็ค่อยๆหมุนวนออกมาครับเพชรปรีชาครับไม่ตกใจครับ รอจังหวะครับถีบขวายันไว้
ขยับครับเพชรปรีชาก็ไม่ถอยมากนะครับยกนี้พยายามจะเดินเตะเดินถีบเหมือนกันครับ ก้องบูรพาขยับสับขาครับ หมัด ยังไม่ได้จังหวะนี่ฮะมาแล้วครับ เจอขวางหน้าอีกแล้วครับ วงในเนี่ยแกขวางเก่งจริงๆครับเพชรปรีชาโอ้โห กัดไปถึงหน้าเลยครับศอกอีกทีนึงครับเอาละครับเริ่มจะเร่งเกมออกอาวุธมากขึ้นครับ เพชรปรีชา อายุน้อยกว่าแต่ว่าตอนนี้นี่เริ่มไม่เกรงไม่กลัวรุ่นพี่แล้วนะครับ ขยับเดินบ้างครับ เริ่มจะมั่นอกมั่นใจก้องบูรพาก็ไม่ถอยไม่มีใครถอยงั้นก็ปักหลักกลางเวทีซะเลยครับ
แม่วงนอกนี่เป็นของก้องบูรพาครับแต่ว่าในนี่โอ้โหเพชรปรีชานี่ตีหนักตีแรงเหลือเกินครับขยับเข้ามาแล้วครับก้องบูรพามีหมัด 1-2 เพชรปรีชาก็คอยโต้ครับถีบสกัดไว้ขยับเข้าไปครับมียัดขวา ก้องบูรพาเตะมาเพชรปรีชาเตะคืนถีบขวา ขยับมาครับ ขยับมาโอ้ฟันศอกไม่โดนครับ ก้มหลบได้
โอ้โหดูฮะถึงอาวุธ ทันกันเหลือเกินแล้วครับ ซ้ายเจอซ้ายด้วยครับ ก้องบูรพาขยับ เพชรปรีชาก็ขยับเหมือนกัน นี่ฮะถีบครับ ยืนกันกลางเวทีจริงๆนะฮะดูครับซ้ายครับโอ้โหแม่นกว่าครับแข้งนี้ของเพชรปรีชาเอาคืนได้ไหมครับก้องบูรพาขยับ ขยับ ขยับเตะขวามาเกี่ยวแล้วหวดซ้ายอีกทีหนึ่งครับเอาขวาซ้ายคืน โอ้โหทันกันซ้ายซ้ายอีกที นี่แหละครับ มันมวยถูกคู่จริงๆครับคู่นี้
คนละทีคนละคำเลยครับ ทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งวงในวงนอก โอ้ตอนนี้ครับ เพชรปรีชาดูเหมือนว่าจะไม่ถอยเยอะแล้วครับเข้ามาโอ้โหมีงัดศอกซะด้วยเอาจะ งัดคืนนะครับก้องบูรพา ขยับเข้าไปเจอแข้งขวาของเพชรปรีชาเอาเจอเตะตัดพับในเข้ามาเตะต่อยซ้ายไม่ถึงครับ รัดวงในแล้วครับเพชรปรีชา ตีเหน็บครับตีเหน็บตีซอกกันคนละที
ช่วงปลายยกที่2ครับ สนุกจริงๆครับคู่นี้ดูครับโอ้โหศอกกลับก็มาครับ ทีบครับเอาคืนเหมือนกันครับโอ้โห โอ้กลัวน้อยหน้าครับ เอาละครับหมดยกที่2ครับเดี๋ยวมามันกันต่อยกหน้า
โอ้โหแซ่บหลายแซ่บหลายนะครับมวยคู่นี้ครับ2ยกที่ผ่านมาเกมเปิดแล้วนะครับยก2ก็ดูสีหน้าแววตายังมั่นใจด้วยกันทั้งคู่นะครับทั้งก้องบูรพาและก็เพชรปรีชาครับไปดูไฮไลท์ นี่ครับขยับแข้งขวามาครับ โอ้แรกๆนี่แข้งจัดจริงๆครับก้องบูรพาครับแต่ว่าในช่วงกลางๆยุคนี้เพชรปรีชาก็เริ่มจะเอาคืนทำได้ครับนี่ครับล็อกวงในมาไปถึงหน้าเลยครับโอ้โห ดีว่าไปติดแขนนะครับมีฟันศอกอีก อยู่ที่การแก้ปัญหาบนเวทีของทั้งคู่เลยครับ ใครจะแก้ปัญหาใครจะแก้สถานการณ์ได้ดีกว่ากัน นี่ครับต่อยซ้ายไปไม่ถึงครับ เพชรปรีชานี่มี ศอกซ้ายนี่หักมากวนอยู่ตลอดนะครับ
มันเป็นคู่ดีคู่ที่เหมาะสมกันทุกอย่างครับรูปเกมมันก็เลยสนุกแบบนี้ครับ เรียกว่าทันกันทุกช็อตครับอาวุธที่ออก ต้องมาวัดกันยกสุดท้ายเนี่ยครับ อาจจะเป็นยกที่ตัดสินหาผู้ชนะไปเลยก็ได้ครับถ้าเกิดใครทำได้ดีกว่าในยกนี้
ยก3ครับลุยกันเลยครับก็เช่นเดิมครับปลายเท้าชนปลายเท้าไม่มีใครถอยครับโอ้ยเน้นหมัดเลยครับก้องบูรพาครับเพชรปรีชาเตะขวามาก้องบูรพาเน้นหมัด อ้าวแข้งขวาไป หมัดกับแข้งครับใครดีกว่ากันเตะขวามาถีบขวา โอ้ยหมัดซ้ายครับมีเอียงเล็กน้อยครับเพชรปรีชาก้องบูรพาตามเข้าไปหมัดซ้ายโอ้โหตอนนี้ครับเน้นซ้ายเน้น
โอ้โหลุยแหลกครับยกนี้ก้องบูรพาเน้นหมัดครับกระทุบเลยครับ นี่ฮะมาเป็นชุดครับหมัดซ้ายขวาครับเอาทุกอย่างครับตอนนี้วงในขวางแต่ว่าตีไม่ได้ครับเพชรปรีชา แม่จะไปมัวตั้งรับเยอะไม่ดีนะครับ ทางฝั่งของก้องบูรพาแกมาหลายหมัดแล้วครับนั่นฮะโดนอีกแล้วครับหมัดซ้าย วงในใครตีใครครับไม่ค่อยถนัด ทั้งคู่
โอ้ตีไม่ได้เลยครับเพชรปรีชาครับ เร็วจริงๆครับหมัดของก้องบูรพาครับนี่ครับหมัดซ้ายมาแล้วครับหมัดซ้ายโอ้โหสองหมัดครับ ยังไงครับตอนนี้โดนหมัดขวาอีกพยายามจะเกี่ยวเล่นวงในครับเพชรปรีชาตีขวา โอ้แต่ว่าก้องบูรพาก็กันไว้ได้ครับ
ต่อยโดนไม่โดนเอาต่อยไว้ก่อนนะฮะ ก้องบูรพาเพชรปรีชารอจังหวะครับนี่ฮะหมัดซ้ายครับ จังหวะนี้ขยับเข้าไปซ้ายอีกทีหนึ่งครับโอ้โหเต็มหมัด วงในตีครับตีแม่ไปทำท่าจะยืนนิ่งครับเพชรปรีชายกนี้ โดนอัดหนักๆเข้าไปดิแม่ไปหันข้างอีกเอ้าอาการไม่ค่อยดีครับเห็นที ไล่ทุบแล้วครับตอนนี้ก้องบูรพาเสียหลักล้มลงไปอีกครับเพชรปรีชา
โอ้โหผู้หมวดเค้นหนักครับผมจะสารภาพแล้วครับเพชรปรีชาบอกครับเตะขวาสูงครับยังมีสู้ครับเดินไปครับเตะซ้ายอัดเข้าไปโอ้ยหมัดซ้ายเข้ามาแทบจะรั่วแล้วครับเพชรปรีชาครับต้องกอดไว้ก่อนโอ้โหยกนี้ครับหมัดของก้องบุรพานี่แม่นจริงๆครับโดยเฉพาะหมัดซ้ายครับเล่นเอาเพชรปรีชานี่เปลี้ยไปเลยครับ
นี่ครับพอโดนบทโดนบี้หนักๆนี่โอ้เรื่องของกระดูกกระเดี่ยวมันมีผลแล้วครับตอนนี้โอ้โหตอนนี้ถล่มแล้วครับต้องใช้คำว่าถล่มครับเอาตอนนี้พาทัวร์ครับลากมาตีครับ ไหวไม่ไหวครับเพชรปรีชาโอ้โหไปไหนไปด้วยแล้วครับตอนนี้โอ้ทำท่าช็อตไปเลยครับ อ้าวลุยต่อครับนี่กะเอาถึงน็อกฮะตอนนี้ก้องบูรพา ไล่แขนแล้วก็โหดมาตี
โอ้โหพายุเข้าเขมราชอุบลราชธานีอย่างหนักเลยครับตอนนี้ ยืนโอนเอชะง้อสะแงครับแต่ว่ายังใจเพชรนะครับเพชรปรีชาครับ ในขณะที่ก้องบุรพานี่ก็ยังไม่หยุดครับ แม้ว่าจะเหลือเวลาอีกไม่มากเท่าไหร่ครับแหมมวย3ยกครับต้องแบบนี้ครับใส่กันเต็มๆครับจิ้มซ้ายแทงเข่าขวา ดันมาแทงเข่าซ้าย โอ้เพชรปรีชาครับก็พยายามประคองตัวไว้ก่อนครับ โอ้โหช้ากว่าเห็นได้ชัดนะครับตอนนี้เพชรปรีชาครับเจอหมัดของก้องบุรพาไปนี่มึนไปมึนมาครับ
ครับโอ้ยกนี้นี่แทบจะทั้งยกเลยนะ ก้องบูรพานี่ถลุงเลยครับ ถลุงเพชรปรีชาครับโอ้โหดูช็อตไปเลยครับ โดนหนักจริงๆครับแต่ก็ถือว่าหัวใจ ยังได้อยู่นะครับไม่ยอมทิ้งตัวครับหมดยกสุดท้าย โอ้โหพี่อัดน้องครับยก3 2ยกนี้ยังดูไม่ออกนะแต่ว่าก้องบูรพามาฉายชุดใหญ่ๆในยกสุดท้ายครับ
ครับ
เพชรปรีชานี่ช็อตไปเลย
โอ้โหถือว่าเป็นคู่มวยที่ดีของวันนี้เลยนะครับคู่นี้ครับไปดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับนี่ครับหมัดซ้ายครับ ซ้ายโดนไปทีไรนี่มี ถึงกับย่อเลยนะครับเพชรปรีชาครับ นี่ครับซ้ายจัดจ่าพยายามจะฟันศอกสู้นะครับแต่ว่าจังหวะนี้มันยังไม่ได้ครับ โอ้วันนี้ซ้ายจัดครับ นี่โดนไปนี่มีถึงกับเข่าอ่อนด้วยนะครับ แต่ว่ายังไม่ยอมทิ้งตัว นี่ครับซ้ายมาครับซ้ายมาเรื่อยๆครับต้องกอดไว้ก่อนครับแล้วก็โดนเหวี่ยงล้มลงไป โอ้โหแกไปยืนรับแบบนี้นี่ โดนจังๆเลยครับ เกือบทุกหมัดเลยครับ โอ้โหวันนี้ซ้ายผ่านตลอดเลยครับไฟเลี้ยวซ้ายนี่เปิดรอท่าไว้เลยพบคุณเอ็มธเนศเลยครับ
จบเรียบร้อยครับ คู่ที่ 3 ของรายการวันนี้กับ LWC Super Champ เรียกกันว่าชกกันสนุกทุกยก แล้วก็มาเบียดกันช่วงท้ายๆนั่นเองนะครับ และผู้ชนะในไฟต์นี้ครับ ได้มาแล้วเรียบร้อยครับ The winner by unanimous decision Red Corner Congratulations ก้องบูรพาทิพย์ท่าไม้เป็น